กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานคณะกรรมาธิการคมนาคม ขอเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง แนวทางการพัฒนาศักยภาพท่าอากาศยาน ซึ่งปัจจุบันไม่มีเที่ยวบินแบบประจำอย่างต่อเนื่องหรือมีผู้โดยสารในระดับน้อย ตามเอกสารที่แจกจ่ายให้กับสมาชิกทุกท่านแล้ว โดยมีสาระสำคัญพอสังเขปดังนี้ โดยที่ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน และแผนแม่บทย่อยโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมและระบบโลจิสติกส์ ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาท่าอากาศยาน ซึ่งถือเป็นโครงการ พื้นฐานสำหรับการขนส่งทางอากาศ เป็นจุดเชื่อมโยงการขนส่งโดยสารและสินค้าภายในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งเป็นกลไกสำคัญของการขนส่ง ไปยังภาคธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ทั้งภาคธุรกิจการค้า การท่องเที่ยว และภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ คณะกรรมาธิการพิจารณาเห็นว่าการพัฒนาท่าอากาศยานควรมีการบริหารจัดการแบบองค์รวมอย่างเป็นระบบ และควรมีการกำหนดบทบาทของท่าอากาศยานตั้งแต่ท่าอากาศยานศูนย์กลางหลัก ท่าอากาศยานศูนย์กลางรอง ท่าอากาศยานระดับภาคและท่าอากาศยานระดับจังหวัดอย่างเหมาะสม เพื่อให้การใช้ทรัพยากรของชาติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยสอดคล้องและตอบสนองต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมการบินและประชาชนทั่วไป เมื่อพิจารณาภาพรวมของท่าอากาศยานเชิงพาณิชย์ในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันมีจำนวนรวมทั้งสิ้น 39 แห่ง อยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำนวน 6 แห่ง อยู่ในความรับผิดชอบของกรมท่าอากาศยานจำนวน 29 แห่ง อยู่ในความรับผิดชอบของบริษัทการบินกรุงเทพจำนวน 3 แห่ง และอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพเรือจำนวน 1 แห่ง จากการศึกษาของคณะกรรมาธิการพบว่าในระยะ 5 ปีที่ผ่านมา ท่าอากาศยานเชิงพาณิชย์ดังกล่าวข้างต้น จำนวนทั้ง 39 แห่ง เป็นท่าอากาศยานซึ่งไม่มีเที่ยวบินแบบประจำหรือมีผู้โดยสารในระดับที่น้อยกว่า 100,000 คนต่อปีจำนวน 10 แห่ง ซึ่งเป็นท่าอากาศยานในความรับผิดชอบของกรมท่าอากาศยานทั้งหมด แม้ว่าท่าอากาศยานในสังกัดกรมท่าอากาศยานจะถูกจัดว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเมืองรอง ซึ่งสามารถสนับสนุนกิจกรรมการบินทั้งในเชิงเศรษฐกิจ เชิงสังคม และเชิงความมั่นคง โดยมิใช่ มุ่งหวังรายได้หรือผลกำไรจากการดำเนินงานเป็นสำคัญ ดังเช่นท่าอากาศยานที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามความคุ้มค่าจากการใช้งบประมาณแผ่นดินจำนวนมหาศาลในการลงทุนก่อสร้าง และพัฒนาท่าอากาศยานแต่ละแห่ง ถือเป็นประเด็นที่รัฐจะ ละเลยมิได้ จากที่กล่าวมาข้างต้น คณะกรรมาธิการเห็นว่า มีความจำเป็นต้องศึกษาแนวทางการใช้ประโยชน์ที่เหมาะสมสำหรับท่าอากาศยานที่ไม่มีเที่ยวบินประจำ รวมทั้งแนวทางการฟื้นฟูศักยภาพของท่าอากาศยานที่มีผู้โดยสารในระดับน้อย ให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่ากับงบประมาณแผ่นดินที่ใช้ในการลงทุนก่อสร้างและพัฒนา จึงได้ดำเนินการพิจารณาศึกษาแนวทางการพัฒนาท่าอากาศยาน ซึ่งปัจจุบันไม่มีเที่ยวบินแบบประจำอย่างต่อเนื่อง หรือมีผู้โดยสารในระดับน้อย โดยมีวัตถุประสงค์ประกอบด้วย 1. เพื่อศึกษาสภาพแวดล้อมปัจจัยตลอดจนสาเหตุ ซึ่งนำไปสู่ความเป็นท่าอากาศยานที่มีผู้โดยสารในระดับน้อย 2. เพื่อศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์โอกาสความเหมาะสมในการพัฒนาท่าอากาศยานที่มีผู้โดยสารในระดับน้อย 3. เพื่อศึกษาขีดความสามารถในปัจจุบัน และเสนอแนวทางการพัฒนาขีดความสามารถของท่าอากาศยานที่มีผู้โดยสารในระดับน้อย 4. เพื่อเสนอแนะแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาท่าอากาศยานในระดับภาค ท่าอากาศยานในระดับจังหวัดในระยะยาว ในลำดับต่อไปกับผมขออนุญาตนำเสนอวิดีทัศน์แสดงความสำคัญของการพิจารณาศึกษาในครั้งนี้ จากนั้นจะขอให้พลโทจเรศักดิ์อนุภาพ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการคมนาคมทางอากาศ จะได้กล่าวสรุปผลการพิจารณาการศึกษาและข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ เพื่อให้ที่ประชุมได้พิจารณาต่อไปขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับท่านประธานคณะกรรมาธิการครับ